Box เตียง เอ พี พี เป็นบล็อกเตียงไม้บุด้วยฟองน้ำและวัสดุหุ้มเฟอร์นิเจอร์ มีทั้งหนัง พี ยู พี ยู ผ้าไหม หรืองานผ้ามีให้เลือกหลายแบบหลายสี ผลิตด้วยช่างฝีมือคุณภาพประสบการณ์หลายสิบปี การันตีงานสวยเนียนเนียบ เลือกได้ทั้งแบบพื้นเตียงแบบเสมอขอบหรือพื้นแบบร่องมีขอบเตียง บล็อกมีหัวเตียงหรือแบบไม่มีหัวเตียงก็สั่งได้ แบบมีลิ้นชักเก็บของ เราก็ทำได้ สนใจทักไลน์แอด เอ พี พี บี โอ เอ อาร์ ดี หรือโทร ศูนย์ สอง แปด แปด เจ็ด สาม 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 สี่
บริษัท พีพีบอส ผู้นำเตียงไฟฟ้าคุณภาพ มั่นคงและน่าเชื่อถือเตียงหนังหลากหลาย ที่นอน ที่หลากหลาย Memory Foam Pocket Spring ยางพารา มากมายสินค้ามากมายจากทั่วโลก